สั่งเคาน์เตอร์นะคะสไตล์หรูหราแต่สั่งง่ายมากๆและสิ่งที่คุณได้ไปหรูหราสมกับคลินิกของคุณวันนี้ดูคลิปนี้เลยค่ะ doctormate เพื่อนหมอเปิดคลินิก เปิดคลินิกอะไรดีคะคุณลูกค้า คุณลูกค้าอยากเปิดคลินิกอะไร ทันตกรรม ความงาม แพทย์แผนไทย เวชกรรม ไม่ว่าจะเป็นคลินิกอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ยิ้มเชื่อว่าเคาน์เตอร์ชุดนี้นะคะ จะไปวางอยู่หน้าคลินิกของคุณได้อย่างพอดิบพอดี ไม่ว่าคลินิกของคุณอาจจะเป็นอาคารพาณิชย์1คูหา ที่มีความกว้างอย่างน้อยสักประมาณ 4 เมตร คลินิกของคุณอาจจะเป็นพื้นที่ 2 คูหาที่ความกว้างของหน้าคลินิกประมาณ 8 เมตร เชื่อไหมคะว่าเคาน์เตอร์ตัวนี้ไปวางได้ ไม่ว่าจะ1คูหา 2 คูหารวมไปถึงถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ที่เราเช่าอยู่ในอาคารทั่วไปหรือว่าในห้างสรรพสินค้า เพราะเคาน์เตอร์ตัวนี้นะคะยาวอยู่ที่2เมตร40นั่นเอง แต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ย มันใหญ่ มันทำงานได้แบบมันดูแบบดูเป็น reception จริงๆ และเท่าที่คุณผู้ชมกำลังมองเห็นก็เลยอาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะ ถ้ามาแกะเป็น key เป็นข้อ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 เพราะอะไรเคาน์เตอร์ตัวนี้ถึงดูใหญ่ เพราะจริงๆแล้วยิ้มรีวิวเคาน์เตอร์ยาว2เมตร40มาเยอะ แต่ตัวนี้ดูใหญ่มาก แม้กระทั่งตากล้องเมื่อกี้ยังรู้สึกเลยว่า เอ๊ะ ตัวนี้ใหญ่จังเลย เราจะวางแบบไหนดี นะคะเรามาเริ่มกันที่บาร์บนดีกว่า เคาน์เตอร์ตัวนี้นะคะ เป็นดีไซน์ที่บาร์บนนะคะ ยาวตลอดตัวแนวเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ยาว2เมตร40บาร์บนก็2เมตร40เลยค่ะ เพราะโดยปกตินะคะ เวลาที่เป็นเคาน์เตอร์ในคลินิก เราจะมีแบ่งส่วนสูงฝั่งหนึ่งส่วนเตี้ยฝั่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเรามองมาอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ใหญ่มาก แต่พอเราใช้บาร์บนนะคะ ยาวเต็มแนวของด้านหน้าของเคาน์เตอร์ที่ยาว2เมตร40และยังมีบาร์ L อยู่ตรงฝั่งมุมนู้นด้วย ยิ่งดูมีความรู้สึกว่ามันดูใหญ่และดูมีปิดกั้นบริเวณ มันดูแบบอันนี้ดู reception จริงๆ วางอยู่หน้าโรงแรมก็รู้สึกได้เลยว่าเหมือนเคาน์เตอร์ reception โรงแรม ถ้าคุณอยากต้อนรับลูกค้าที่เดินทางมาคลินิกของคุณให้มีความรู้สึกว่าที่นี่ดูหรูหรานะ ดูน่าเชื่อถือนะ แล้วก็รู้สึกคล้ายๆเหมือนเวลาที่เราเดินไปเช็คอินในโรงแรมนะคะ ยิ้มเชียร์เคาน์เตอร์ตัวนี้เลย คุณอาจจะเห็นลายหินอ่อนด้านหน้านะคะ เป็นผืนใหญ่ๆลายหินอ่อนแบบนี้มีให้คุณเลือกหลายลายมาก ถ้าคุณอยากเลือกคุณแค่ทักเข้ามา แต่มันยังมีอีกนิดนึงที่อยากบอกลูกค้าค่ะที่เสริมความหรูหราของเคาน์เตอร์ตัวนี้ จะเรียกว่าซ่อนก็ได้ หรือจะเรียกว่าไม่ซ่อนก็ได้นะคะ อยู่ใต้บาร์บนอันนี้ค่ะ เป็นสแตนเลสแท้นะคะ สีทองเราติดเอาไว้ใต้บาร์บนแบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าติดไว้ตรงนี้เห็นไม่ค่อยชัด แล้วมันจะดูดีไหมคุณดูภาพนี้ค่ะ เป็นไงคะลูกค้ายิ้มเอาไปต่อยอดตกแต่งทำป้ายด้านหน้าดูสวยงามเลยทีเดียวมีหลายคนค่ะ ที่ตัดสินใจซื้อเพราะรูปนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะคลินิกของคุณก็มีป้ายสวยๆสีทองด้านหน้าแบบนี้ได้เช่นกัน แล้วก็มีสแตนเลสนะคะ สีทองแบบนี้ได้เช่นกัน แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่า เอ้ยถ้ามันเลือกลายหินอ่อนได้และไอ้ตรงนี้เลือกได้ไหมมี rose gold มีสีเงิน มีสีดำเงา แล้วก็มีสีทอง มีหลายสีให้คุณเลือกเลย และด้านหน้ามองสวยๆแบบนี้ไอ้ด้านในเนี่ยจะนั่งทำงานกันยังไง คลินิกของคุณจะตอบโจทย์ไหมกับฟังก์ชันแบบนี้ไปชมด้วยกันเลยค่ะ อยากมีพนักงานตรงหน้าคลินิกกี่คนดีคะ อันนี้ 2 คนนั่งได้ แต่ถามว่าถ้าเกิด1คนนั่งได้ไหมโอ้สบายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านในนะคะ คุณสามารถแจ้งยิ้มได้ว่าอยากจะให้มีเจ้าหน้าที่นั่งทำงานกี่ท่าน เราจะแบ่งฟังก์ชันด้านในตามการใช้งานให้คุณเองค่ะ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้อยากได้เป็นลักษณะแบบนี้ ให้ลิ้นชักนะคะ แนวดิ่ง 3 ชั้นตรงนี้อยู่ฝั่งบาร์ L นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นที่โล่งให้พนักงานที่มานั่งอะค่ะ ค่อนข้างยืดหยุ่นที่จะส่งเอกสารหาการทำงานร่วมกันได้คุณเองก็เลือกได้ค่ะว่าด้านในคุณอยากให้พนักงานของคุณนั่งแบบไหน ทุกลิ้นชัก ยิ้มใช้รางเลื่อนอย่างดี ใช้กุญแจล็อกอย่างดี เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องกังวลในเรื่องของอายุการใช้งาน ฟังก์ชันดี ทนทานแข็งแรง ใช้งานได้ยาว ดูหรูหรามากๆสำหรับรายละเอียดด้านหน้า เท่านี้ยิ้มเชื่อว่าคลินิกของคุณน่าเข้ามากๆเลย ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่กำลังลังเลว่าเคาน์เตอร์ที่จะอยู่หน้าคลินิกของคุณควรเป็นดีไซน์แบบไหน My doctormate เพื่อนหมอเปิดคลินิก ทักเข้ามาได้เลยนะคะ